สวัสดีค่ะทุกคน ขอเวลาหอบหน่อยนะคะเดินขึ้นเนินมานี่ <sighs> สูงมาก วันนี้พี่ฝน พาทุกคนมาเข้าป่าอีกแล้วนะคะมาเก็บเห็ดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู ป่าบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะว่าวันนี้ เราจะได้เห็ดไหมแล้วก็เราจะเจอบลูเบอร์รี่ไหมเพราะว่า ป่าบลูเบอร์รี่ที่ พี่ฝนพาเขาไปเก็บนั่นก็ มีคนไปเก็บไปหมดแล้วนะคะ โอเค ไปเข้าป่าเก็บเห็ดกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูบลูเบอร์รี่กันค่ะ นี่จ้าเก็บเอาเก็บเอา มีรอยคนมาเก็บไปแล้วแหละ ก็ธรรมดาเนาะ มันเป็น วันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดไง คนก็เลยมาเก็บ เพื่อนๆพี่ฝนเจอเห็ดหนังไก่ โอ้ยเอาออกยังไงเนี่ยอยู่ข้างในขาก็อยู่ข้างใน ต้องเอา มีด กรีดเอาหรือเปล่า น่าจะได้แต่หมวกนะ ขาเข้าไปอยู่ในซอกหินนั่นแหละ เห็นไหม เห็นไหม มีดอกหนึ่งอยู่ข้างในนู่นน่ะเห็นไหม น่ะแต่เอาไม่ได้หรอกเขาเล็กเกินไปด้วย ได้แต่หมวกเพื่อนๆ ไปหาต่อ โอ้นี่ไงนี่ไง นี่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  เฮ้ยใช่ไหมเออใช่จริงๆด้วย น่ะเห็นไหม3 ดอก 4 ดอก เมื่อกี้นี้พี่ฝนจาม ก็เลยต้องหยุด <laughs> ปาด งามงาม ก็ยังมีเชื้ออยู่เลยสีขาวๆนี่เห็นไหม ปิดไว้ สวยแท้ เอาอันนี้อีก ค่อยๆส่องโอ้ยพี่น้องเอ้ย วันนี้มา วันนี้มาเขาแน่นนะคะเห็ดหนังไก่คือ ตีนเขาจะแน่นมาก วันนี้มา เที่ยงแล้วนะ แฟนไม่ตื่นสักทีก็ไม่อยากเอารถมาไง เนี่ย เพราะว่าวันนี้ฝนมันจะตกด้วยไง นะฉันได้เห็ดหนังไก่แล้ว ดีจ้าดอกแรกแห้งหมานหมานหมานจ้าวันนี้เนาะ ข้างๆกันก็มีเห็ดหนังเห็ดเหลืองนะคะ สีเจิดจ้าเลย 2-3 ดอกตรงนี้ นี่ จ้า ก็ สวยไหม ตรงนู้นก็มีนะ แต่ว่าขึ้นลาน่ะพี่ว่าพี่ไม่เอานะ กลัวเอาไปแล้วมันจะ ทำให้ เห็ดดอกอื่นเสียไปด้วย เจอคนมาเก็บอีกแล้วจ้ะ ข้างใน เพิ่นย่างเข้าไปสองคน ย่างออกมาคนหนึ่ง ออกหน้าไปแล้วล่ะจ้ะสองคน <laughs> มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้เห็ดปานใดเนาะจ้ะเนาะ ได้ส่ำใดก็เอา ขอให้ได้เข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ ส่ำนี้ก็มีแฮง ข้างทาง เพิ่นย่างไกล นู่นพี่ฝนเจอเห็ดหนังไก่จ้ะ อันนี้ดอกนึง แล้วก็อยู่ใต้ไม้อีกจ้ะ ประมาณ สองสามดอก คิดว่าสิเอาได้บ่ เดี๋ยวเด้อ ออกมาทางนี้ มันยาก <laughs> นี่ บ่ อย่างงามเลย อุ้ย สิเอาจั่งใดเนาะ ซ้อนกันอยู่จั่งซี้ เดี๋ยวเอามีดก่อนจ้ะพี่น้อง ที่ว่าคันดึงขึ้นมาหักแน่นอน นี่ แล้วก็ติดอยู่กับไม้พี่น้องเอ้ย จั่งใดล่ะ ไม้ทับอยู่จ้ะ ตัดขากับบ่แล้วอีก โอ้ย ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่แหละ ได้ส่ำใดก็เอา เอา โอ้ย เสียดายเด้ แน่น แน่นมากเลยอะ จั่งใด เห็นบ่ ฮอยเพิ่นอันไม้เบียด ได้มาอยู่จ้ะ แล้วก็เอาจั่งใดอีก ทางนี้ไหม อีกดอกหนึ่ง สองดอก เห็นบ่ ไม้ โอ้ ดอกเดียว แต่เพิ่นบานจ้ะ บ่เป็นหยังดอก ได้คือเก่าหั่นล่ะ ตรงนี้ได้สามสี่ดอกจ้ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ ย่างออกมาอีกหน่อยนึงก็เจอ อ่อนๆ เห็ดเหลือง มอดแน่นแน่นพี่น้องอยู่นี่ อันนี้เน่าละ เสียหายหมดแล้วจ้ะ อันนู้น ตอนมาบ่พ้อจ้ะพี่น้อง นี่ ฮอย ฮอยพุ้นน่ะ ฮอยหยังมาขุดมาคุ้ยบ่ฮู้ หรือว่าอีหยังบ่จัก เห็นบ่นี่ ก้านอันนี้ เก็บยากยาก บ่น้อยเด้อจ้ะเด้อ หลายอยู่ บรรยากาศในป่าจ้ะพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่สู่ซ่ามา เปียกหมด อู้ เห็นเห็ดเหลืองพี่น้อง โอ้ กำลังส่องอันป่าให้เบิ่ง เห็นเห็ดพอดี ไปย่างมาพอดี เจอเห็ดสองดอกจ้ะ เหลืองพุ้นน่ะ สามดอกพี่น้อง เออ หันมาพอดีไง งามงาม โอ้ย ถือกล้อง งามงามเนาะ พุ้นล่ะ สว่าง พี่น้อง ข้อยสิบอกว่าตอนแรกข้อยเห็นเห็ดหนังไก่สองดอกนี่เด้อจ้ะเด้อ เห็นเห็ดเหลือง มองหันมองเก็บนั่นแหม เก็บมาหันมาเจอ หันมาอีกเทื่อหนึ่งพุ้นล่ะ จะเบิ่งเฮ จะเบิ่งซอยข่อยแน่ ป๊าด งามขนาด พี่น้องจ้า ปื๊ด เพิ่นนั่นขึ้นราแล้วแหม เอาซ้ำเอาได้เนาะจ้ะเนาะ กองไว้ก่อน อันนี้บ่เอาแล้วจ้ะ อันนี้บ่เอา เอาอันนี้เนาะ เห็นบ่ล่ะ ฝนกะสิมาอีกจ้ะ ฝนตกดีแท้ นี่จ้ะ เก็บยาวเลย ข้างนี้บ่ได้ใส่ถุงมือ กองไว้ หาขาเพิ่นก่อน เห็นบ่ ขาอยู่ทางใด วันนี้บ่ต้องใส่มีด เราไปร่วมกันก่อน มองนี่อีกสองดอกที่เจอ สองดอกแรกที่เจอก็คืออันนี้แล้วนะ ดอกตุ่มๆน้อยๆนี่แหละจ้ะ ตุมุตุมินี่นะ ขายาวๆ เบิ่งแน่ โอ้ย พี่น้องจ้า สวยงามขนาดเลย อันนี้น้อยโพด ปล่อยเขาไว้นี่แหละเนาะ เอาไปรวมก่อนจ้ะ ย่างมามีนี่ เห็นบ่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ดอกนี่มหัศจรรย์ พี่น้องเอ้ย อ่อน งาม พี่น้อง พุ่น พุ่น ขึ้นจังซี่ โอ้ย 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 เป็นไดนี่ เอา นี่เห็ดทรัคแคนตาแลน พี่น้อง ออกแล้ว เห็ดดำขาเหลือง ป๊าด ถ่ายรูปก่อนจ้ะ เจอซ้ำนี่กะถ่าย <laughs> เฮ้ย เนาะ ใกล้สิได้เก็บเห็ดดำแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แสดงว่าเห็ดเหลืองก็ใกล้สิหมดแล้วล่ะเนาะ งาม งามอยู่จ้า เก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวจั่งเอาไปรวมกัน ข้อยต้องแยกแล้วละ ต้องแยกอันใส่อย่างละอันจ้ะ เห็ดหนังไก่ใส่อีกกะคู่หนึ่งเนาะ จั่งบ่ปนกัน มันจั่งบ่แหลก โอ้ พี่น้องเอ้ย ข้อยดีใจหลาย ได้เห็ดหนังไก่ เป็นแบบออกขาวๆเลยอ่ะ เป็นทางเลยอ่ะ หม่องเดียวกันเด้นี่ เจอสองดอกแรกน้อยๆ ที่แรก นี่นะจ้ะ ดอกนี้ได้อยู่ เห็นว่าก็ได้อยู่จ้ะ อันนี้อยู่ในมอสอาจสิเป็นแบบชื้นแน่เปียกแน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามอสเขาเปียกเนาะ ฝนตกแตกแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย คันมีหญ้าเป็นเส้นๆ จังซี่แล้วมันเก็บแบบทรมานน่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ถือมาจากหม่องนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปาด หม่องเดียวเด้นี่ พุ้น ข้อยเจออีกแล้ว พุ้นข้างล่างอีก พุ้นล่ะ เห็นบ่ พุ้นอีก พุ้นล่ะ เก็บ ก็มีคนมาเพิ่มอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย ป๊อปปูล่าอีหลี ป่านี่แหม คนคือฮู้ดีฮู้หลายแท้เนาะ เอาข้างล่างอีกก่อนจ้ะ หนังไก่ นี่อีก เอ้า อยู่ข้างๆ ก็มี โอ้ ว่าสิลงไปข้างล่าง นี่ คนเว้ากันอยู่ข้างนอกนู่นน่ะจ้ะ <laughs> กำลังสิเข้ามานี่ล่ะ อย่าปากเด้อ ข่อยนี่ล่ะอย่าปาก <laughs> กำลังเก็บเห็ด นี่จ้ะ หม่องเดียว ข่อยเก็บ ข่อยเปลี่ยนใส่กะคุก่อนเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ใส่รวมกันมามันถึงสิแตกจ้ะ อันนี้ เปลี่ยนคุก่อนจ้ะ แม่ ถืกใจแฮง ได้เห็ดหนังไก่พี่น้องเอ้ย เก็บเอาเห็ดหนังไก่มาแล้วจ้ะ แยกออกมาแล้วก็ เห็ดเหลืองก็แยกออกมาจ้ะ มาเจอเห็ดเหลืองพอดี ย่างออกมาแล้ว จากหม่องหั้นเนาะจ้ะเนาะ ใส่รวมกันมันสิแตกจ้ะ เพราะว่าเห็ดอันหนังไก่เพิ่นดอกใหญ่เนาะ ก็กรอบ เก็บอันเห็ดดำมาหน่อยหนึ่งก็จุ่มนั่นล่ะจ้ะ นี่ <laughs> งามบ่ งามเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ เห็ดเพิ่นถืก เพิ่นแห้ง แห้งหลายแล้วถืกน้ำ ถืกฝนตกใส่เป็นดอกจั่งซี้เลยเนี่ย เอ้ย ที่แรกว่า อันเขามาผูกเชือกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยว่า เอ้า เพิ่นมาผูกเชือก คือสิเก็บเห็ดไปหมดแล้วล่ะ แงะมาเห็นพอดีจ้ะ เพิ่นมาผูกเชือกให้ลูกเพิ่น ให้ลูกให้หลานเพิ่น อัน หัดขับซ้อมมอเตอร์ไซค์จ้ะ มอเตอร์ไซค์ที่อัน เขาก็ โอ้ ข่อยเอิ้นบ่ถืกพี่น้องเอ้ย มอเตอร์ไซค์ที่แล่นในป่าน่ะจ้ะ มีอีกพุ่น เห็นเด่นเด้ พุ่น ใส่บ่ได้พุ่นน่ะ แห้งโพดจ้ะ เน่า บ่ได้มาหม่องนี้โดนแล้วจ้ะ เพราะว่ามาเทื่อใดก็บ่เห็นจักเทื่อ ก็เลยบ่มา มาอีกทีนึงเน่าหมดแล้ว นี่นี่เด้ นี่กกไม้ มาผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้น่ะ มือก็บ่แล่นตามเนาะ กล้องนั่นแหม สีเหลืองเจิดจ้าอีกแล้วพี่น้อง บ่แพ้กันเนาะจ้ะเนาะ ความงาม เห็ดอีหยังก็สู้เห็ดเหลืองบ่ได้เนาะ ความงามนี่ สวยงามอีหลี บัดยามถืกฝนนั่นแหม โอ้ พุ่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาอีกดอกหนึ่ง โอ้ พุ่น พุ่น ข่อยลุกไวไปบ่ พุ่นน่ะ เห็นบ่ สีเหลืองเจิดจ้าเลย อยู่ข้างๆ กัน งามอีหลี สีสวย นี่ โอ้ย ข่อยอยากสิบอกว่าข่อยเจออันเห็ดดำพี่น้อง นี่กำลังโป่ง พุ้นล่ะ เห็นบ่ พุ้น นั่นแหม พุ้นข้างใน พุ้นน่ะ เห็นบ่ กำลังโป่ง โอ้ย กำลังเป็นเบี้ย เห็ดดำสิออกแล้วพี่น้อง เหลืองอีกแล้ว นี่ อันนี้เน่า เห็นปะ ได้ดอกนี่ เน่าก็อยู่เป็นเสื้อไป บ่เป็นหยังจ้ะ อันนี้ห้อยอหย่างเป็นจังซี่ บ่รู้ อันนี้ก็อีก เห็นบ่ ขาก็ใหญ่ๆ อยู่นี่ หัวหายไปใส่บุ เก็บไว้นี่ละ บ่เอาเพิ่นไปดอก สวยงาม เอาซ้ำนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็ดจ้า เห็ด บ่รีบบ่ร้อนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เก็บไปเรื่อยๆ อันอยู่บ้านน่ะ หมอกหนามากเลยอะ มองบ่เห็นทางเลยอะ ก็เลยพากันแบบบ่ลุกบ่อันนี้เนาะ ก็นอนเล่นเบิ่งทีวีไป พอหมอกเริ่มจางแน่ก็เลยว่า ไปส่งแน่สิเข้าป่าว่าซั่น พอมาฮอดป่าพี่น้องเอ้ย แดดจ้าเลย แต่ว่าฝนตกอยู่ตอนกลางคืนนะ ตกไปแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าสิตกอีกตอน 4 โมงแลง 3 โมงแลง ก็เลยว่าสิฟ้าว ได้จักชั่วโมงก็เอา มื้ออื่นก็จั่งไปใหม่เนาะนะ มื้ออื่นฝนบ่ตกก็จั่งไปใหม่จ้ะ ไปหม่องอื่นเนาะ ใบนี้ พี่น้อง พู้นล่ะ เห็ดเหลือง เน่าแล้วก็มี อันที่เปียกฝนก็มี อันที่บ่เปียกก็มีอยู่ใต้พู้นน่ะ ในฮูพู้นล่ะ เอาจั่งใดน้อ เดี๋ยว เก็บจั่งซี้ซะก่อน จั่งเข้าไปนั่งได้ คันบ่เข้าไปข้างใน เก็บบ่ฮอดดอกจ้ะ เป็นแอ่งจ้ะ กะคุกะตั้งข้างในบ่ได้จ้ะ ฮอยมีคนมาเก็บอยู่จ้ะ แต่ว่าน่าสิโดนแล้วล่ะ เพราะว่าเห็นขาที่ฮอยตัดนั่นเน่าไปแล้ว โอ้ย เอาได้นอย่านกะคุสิขวมลงมา คันบ่เก็บอันนี้ สิยืนบ่ได้จ้ะ โอ้ย โอ้ย ยากแท้ เดี๋ยวก่อน เอาไว้นี่ เอา ขยับก่อน โอ้ย ปวดขาเด้ โอ้ย ขอเก็บก่อนเด้อจ้าเด้อ มันอันถ่ายบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้า มันยากแหม เสียดายแฮงพี่น้อง เห็ดหนังไก่มาบ่ทันเพิ่น อันฮอยเพิ่นเก็บไปแล้วเป็นทางเลยอะ เหลือแต่ขา เป็นทางเลย อันนี้เหลือตาเพิ่น <laughs> เพิ่นสงสัยมองบ่เห็นอันนี้ นี่จ้ะ ดอกอ่อนๆ น้อยๆ ตะมุตะมิ อู ขาเงา หุ่น เห็นบ่จ้ะ ขาวจั๊วะเลย ขาวจนว่าแสงบ่เข้า อันนี้ขาสั้น พอดีงามจ้ะ งามแฮง เสียงคนแตกสวดๆ อยู่ มื้อนี้วันหยุดจ้ะ คนหลาย บ่อยากเจอเพิ่นดอก เว้ากับเพิ่นบ่ฮู้เรื่อง ต้องไปอีกนี่ ขายาวๆ โอ้ มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ข่อยว่าข่อยเจอเห็ดหนังไก่ อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 แม่นอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกกำลังอ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้น สวยงามอีหลี เห็นบ่ อึ๊บ พุ้น ทั้งพุ้นอีก ดอกน้อยดอกหนึ่ง พาไปเอา เห็นไหม อะไรแต่หัวอันนี้ อันนี้ฮอยเพิ่นเก็บไปละ อันนี้ก็ฮอยเก็บไปละ อันนี้เกิดใหม่ มันแตกมันหักก็ต้องขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เพราะว่าความถนัดบ่ เก็บสะดวก มันบ่สะดวกนั่นจ้ะ นี่อยากอวด พุ้น เครื่องคู่ มื้อนี้คือสิบ่ได้เก็บโดนหรอกจ้ะ เพราะว่า <laughs> ขนแตกสวดๆ อยู่ อุ้ย เห็ดหนังไก่ แม่นบ่ เออ แต่ว่าข่อยได้เห็ดหนังไก่หลายหลายมื้อนี้ อีหลีเด้ ปานหูเลยเนาะ น่ะ งาม พี่น้อง เห็ดดำเริ่มออกแล้วจ้ะ อุ้ย เห็นบ่ จังซี่ต้องไปเบิ่งป่าพี่ฝนจักหน่อย ว่าเห็ดดำออกไป อุ้ย อยู่นี่ เจอหลายหม่องแล้วจ้ะ บ่ได้เก็บแหม ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกเรื่อยๆ จังซี่ คักอยู่ เขามีให้เก็บอยู่จ้ะตุ่มๆ ดอกใหญ่ๆ คือสิบ่ได้พ้อดอกเนาะมื้อนี้ หรือว่าจั่งใดบุ ติดตามกันต่อไปเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะ อ้ายเอ้ย ขอเด้อ ข่อยขอ จั่งใด อันนี้ เอาให้ <coughs> อุ้ย